สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มรวมมิตร จะมานำเสนอ Chatbot มื้อนี้กินอะไรดีค่ะ โดยสมาชิกในทีมนะคะ นางสาวกัญญารัตน์ ครุฑกาศ หัวหน้าทีมวางแผนการทำงานเขียนโปรแกรม Dialogflow นางสาวพิมยาดาตรีทสาลัย ประสานงานติดตามงานออกแบบ Intent นางสาว Bantita Yimlamai ออกแบบ Training Path ออกแบบ Response นางสาวณัฐวดี ช่อลี ออกแบบ Training Path ออกแบบ Response ค่ะ ส่วน Presentation Outline นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย Bot Objective นะคะ เพื่อให้ผู้ใช้งาน Chatbot ประหยัดเวลาในการค้นหาร้านอาหารและเมนูอาหารที่ตรงกับความต้องการ โดยไม่ต้องเสียเวลาค้นหาข้อมูลด้วยตนเอง และมีสูตรการทำอาหารแนะนำ สะดวกสามารถใช้งาน Chatbot ได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านแพลตฟอร์ม LINE ช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เนื่องจากมีการแสดงข้อมูลร้านอาหาร เช่น รูปภาพ เมนู ช่วยให้ผู้ใช้ตัดสินใจเลือกร้านอาหารได้ง่ายขึ้น User Target ผู้ใช้ทั่วไปที่ต้องการค้นหาร้านอาหารและเมนูอาหาร พนักงานที่ต้องการหาร้านอาหารทานช่วงกลางวัน นักศึกษาที่ต้องการหาร้านอาหารทานในมหาวิทยาลัยค่ะ และนี่คือ Intent ของเราค่ะ นี่คือตัวอย่างภาพ Chatbot นะคะ สามารถสแกนได้ตรงนี้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างการใช้งาน Chatbot นะคะ โดยขั้นตอนแรกเราจะทักทาย Chatbot ก่อน จากนั้นก็ตั้งคำถามกับ Chatbot เพื่อให้ Chatbot ช่วยหาแนวคิดเมนูอาหารค่ะ โดย Chatbot จะให้เราเลือกประเภทของอาหาร เมื่อเราเลือกประเภทของอาหาร ก็จะขึ้นเมนูอาหารให้เราเลือกค่ะ เมื่อเราเลือกเมนูอาหารได้แล้ว ก็จะขึ้นสถานที่ location ของอาหารให้เราค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถขอสูตรอาหารที่เราอยากจะกินได้ด้วยค่ะ ก็จะขึ้นวิธีการทำให้เราสามารถทำตามได้ง่ายๆค่ะ ส่วนมื้ออื่นๆที่เรายังนึกไม่ออกว่าเราจะทานอะไรดี เราก็สามารถพิมพ์หา Chatbot ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ว่าอยากกินอาหารประเภทไหน Chatbot ก็จะให้เราเลือกเมนูอาหารประเภทนั้น แล้วก็จะขึ้น location ให้เหมือนเดิมค่ะ ว่าร้านอาหารมีที่ไหนบ้าง และนี่คือตัวอย่างวิธีการใช้ Chatbot ของกลุ่มพวกเราค่ะ สำหรับบางคนการกินอาหารอาจจะเป็นเรื่องเล็ก แต่สำหรับหลายๆ คนอาจจะเป็นปัญหาโลกแตกได้เลยค่ะ ดังนั้นถ้าเรานึกไม่ออกว่ามื้อนี้เราจะทานอะไรดี ลองมาใช้ Chatbot นี้กันดูนะคะ แล้วคุณจะสนุกกับมันค่ะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ